สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ trick นะครับ ของเครื่อง AltaLink นะครับ 8055 กรณีเรามีการเคลียร์ Factory นะครับ เครื่องหรือเคลียร์ Initial IoT เครื่องนะครับ แล้วตัวเครื่อง reboot ออกมามันจะขึ้น The device is in a non-customer mode นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะมีผลต่อเครื่องถ่ายเอกสารนะครับ จะบางทีมันจะเกิดอาการแบบปริ้นได้บ้างไม่ได้บ้าง หรือ ping ไม่เจอ network นะครับ หรือมีผลต่อการใช้งานของเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีเข้าโหมดในการเคลียร์ค่าตัวนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะเข้ามาที่กดปุ่ม Home นะครับ ซึ่งตัว AltaLink นะครับ ตัวหน้าจอจะเป็นระบบแท็บเล็ตนะครับ จะเป็น Android นะครับ จะไม่เหมือนรุ่นเก่าๆนะครับ หน้าจอก็จะเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ เข้าโหมดนะครับ ต้องกดปุ่ม Home ค้างไว้นะครับ ประมาณ 10 วินาทีหรือมากกว่านั้นนะครับ แล้วก็ปล่อยมือนะครับ ก็จะเข้า passcode นะครับ passcode ก็จะเป็น 6789 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ ทีนี้เรามาที่แท็บ Adjustment นะครับ แล้วก็มาหัวข้อ DC 131 นะครับ NVM Read Write นะครับ หัวข้อของโค้ดนะครับ ก็จะเป็น 616 นะครับ กด Enter นะครับ ตัวลิงก์ก็จะเป็น 14 นะครับ กด Enter นะครับ กดอ่านนะครับ Read ครับ ทีนี้ก็จะมาหน้า value นะครับ หน้า value system ตัวนี้เราต้องเปลี่ยนให้เป็นเลข 4 นะครับ ตอนนี้มันเป็นเลข 0 อยู่เห็นไหมครับ ผมจะเปลี่ยนให้เป็นเลข 4 นะครับ กด enter นะครับ พอเปลี่ยนเป็นเลข 4 แล้วกด write นะครับ หรืออ่านนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็กดออกมาเลยนะครับ กด call close out นะครับ ทีนี้เราก็เลือกตรง exit and reboot นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ตัวเครื่องก็จะอยู่ในโหมดพร้อมที่จะใช้งานในเรื่องของ network เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอเครื่อง reboot อีก1 นาทีนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ